สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ King Roman นะครับผม ผมดูในทริปแล้วเนี่ยเขาว่าเนี่ย ซื้อแพ็กเกจทัวร์ข้ามไปแล้วก็ไปนอนที่ King Roman มีบุฟเฟ่นานาชาติในยามเย็นแล้วก็อาหารเช้า โรงแรมที่พักเป็นโรงแรมห้าดาวนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะลองไปสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสถานการณ์ที่หน้างานจริงๆแล้วเนี่ยจะเหมือนกับคำโฆษณาหรือเปล่าไป ตอนนี้ผมก็มาอยู่บนเรือแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางจากประเทศไทยนะครับที่อำเภอเชียงแสน ตอนนี้กำลังด้านหลังเนี่ยก็คือที่ ต้นผึ้งนะครับผมที่ประเทศลาว ซึ่งตรงนี้แหละครับก็จะเป็นจุดกำเนิดของการท่องเที่ยวของวันนี้ โอเค ขอบคุณนะครับ มาถึงที่นี่แล้วนะครับ ต้นผึ้งประเทศลาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ไกด์แยมของเราก็มารอเราอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะพาเราเที่ยวที่ประเทศลาวกันนะครับ อ๋อ อันนี้คือรถเราใช่ไหม โอเคครับ พร้อมออกเดินทางได้ การพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ ริเริ่มโดยกลุ่มคริงโรมัน ซึ่งได้รับสัมปทานจากประเทศลาวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อพัฒนาพื้นที่ก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ถนน อาคาร และระบบสาธารณูปโภค เพื่อรองรับการพัฒนาของเศรษฐกิจพิเศษ ก่อสร้างคาสิโนและคอมเพล็กซ์ความบันเทิง ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ โดยเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยคอมเพล็กซ์ประกอบไปด้วยโรงแรม ร้านอาหาร บาร์ และสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการพนัน สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่ชั้น สิบหก นะครับ ของโรงแรมงิ้วทองนะครับ ซึ่งห้องนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับผม ถามว่าห้องนี้ดียังไงนะครับ ถ้าทุกท่านมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านจะมองเห็นวิวของแม่น้ำโขง โอ้โห คุณจะมองเห็นวิวของแม่น้ำโขงสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่านี่คือบริเวณที่เชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ ปกติเนี่ยผมได้แค่ยืนมองอยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับ แล้วก็มาเที่ยวมามองเห็นที่นี่ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ ได้มา เที่ยวที่นี่นะครับ ในห้องตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นห้องที่เป็น connecting room มากนะครับ อ่างจากุชี่นะครับ ก็นั่งอาบน้ำไปมองวิวบรรยากาศไปนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าโคตรดีโคตรฟินเลยนะครับผม อยากทำบ้างที่บ้านนะครับผม นี่แต่ว่าจริงๆในห้องผมนะมีแค่นี้เองก็คือมีห้องที่เป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำจริงๆเรามีแค่สองส่วนนะครับในห้องของผมอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เราคือหลักพันนะครับผม แต่ที่นี่คือหลักหลายหมื่นไปไปดูที่อื่นกันดีกว่า
แต่เมื่อเราเข้าไปในพื้นที่
นะเจ้าเดินข้ามไปนิดเดียวก็ถึงห้างสรรพสินค้าแล้วค่ะถ้าอยู่ตังลุ่มบ่ไกลเจ้าแต่เราดูจากตรงนี้มันไกลบ่ได้นะเจ้าเดินข้ามไปนิดเดียวก็ถึงห้างสรรพสินค้าแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยังมีการก่อสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยมีแผนที่จะพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบมาเก๊า
ถ้าอยู่ตังลุ่มบ่ไกลเจ้าแต่เราดูจากตรงนี้มันไกลบ่ได้นะ
อืม
พัฒนาคลองให้เป็นแหล่งร่องเรือที่มีความทันสมัยแบบยุโรป แต่ยังคงมีกลิ่นอายของความเป็นจีน
ครับผม
ภายในมีสถานที่ท่องเที่ยว มีวัดจีน พระสังกัจจายน์ เป็นที่สักการะขอโชคลาภ เจ้าแม่กวนอิมหยกมรกต หนัก สิบเก้าจุดแปด ตัน ไปขอพรเพื่อความสงบสุขร่มเย็น ไชน่าทาวน์มีความตกแต่งแบบจีนแท้ แต่ร้านอาหารเป็นป้ายภาษาลาว
ว้าว
ซึ่งเราก็พออ่านออกอยู่นะ ทริปนี้มีอาหารบุฟเฟ่นานาชาติที่ละลานตามากมาย บอกได้เลยนะครับ สุดคุ้ม
คือผมอะผมดูใน TikTok นะผมเห็นเส้นอันเนี้ยที่คนจีนเขาชอบกิน วันนี้ผมก็เลยสั่ง เส้นนี้เลยได้มาแล้วนะครับอาหารมื้อเย็นของวันนี้นะครับผมสั่งก๋วยเตี๋ยวเนาะอย่างกับที่เมื่อกี้ผมบอกอ่ะเนี่ยมันเป็นเส้นที่ เอ่อเส้นคอนยักเส้นบุกเนาะเนี่ย แบบ ผมชอบมากเลยอ่ะผมมีความรู้สึกว่า อืม ได้ไอเดียไปสร้างกิจกรรมที่ประเทศไทยเยอะเลย อืมคุ้มมากนะฮะเพราะว่าเฉพาะถ้าคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกเนี่ย ถ้วยละประมาณเกือบสองร้อยนะ สำหรับบุฟเฟ่ต์เย็นเนี้ย บุฟเฟ่ต์นานาชาติอยู่ที่ห้าร้อยบาทเดี๋ยวเรามีกุ้งมีอะไรกินอีก เซตที่หนึ่งผ่านไปก็เซตที่สองนะครับตอนนี้ ผ่านทุกอย่างไปหมดแล้วนะ <laughs> ก็ผ่านไปเกือบหมดแล้วกุ้งเนี่ยก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วที่เอามานะครับผมข้อเสียของที่นี่มีอยู่หนึ่งอย่างนะครับคือไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะเราก็เลยต้องไปผลิตน้ำจิ้มแจ่วมาเองนะฮะ แล้วก็กุ้งเนี่ยบอกได้เลยว่าแบบ เด็ดคุ้มอ่ะ อู้ ครับผม ตรงนี้นะครับเป็นมันเหลืองมันอีกอันนึงนะแต่มันไม่ใช่เผือกนะ อร่อยเหมือนกัน
พอตกกลางคืนก็มาเดินเล่นรอบๆโรงแรม เพื่อมองแสงสี เปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับเรา
จบแล้วนะครับกับทริปดอกงิ้วคำซึ่งก็ถือว่าได้ประสบความสำเร็จมากนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าการเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะบอกก็คือซื้อทัวร์มา ดีที่สุด